สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ สิพาพี่น้องลงไถหดพี่น้อง บรรยากาศลมๆพี่น้อง เดือนเมษา เป็นอากาศนั่งเดือดบุพี่น้อง บ่คือเก่านะพี่น้อง ครึ้มหนาวลมพี่น้อง ถ้ามีฝนนี่แห้งสิเต็กกูนี่น้องเย็นกูนี่ อันนี้ยังมีแดดอยู่พี่น้องครึ้มแน่แดดแน่สินะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดพี่น้อง เจ็ดเมษาแต่ว่า คือจังเดือนธันวาเนี่ยนะพี่น้อง จังปลายฝนต้นหนาวเลยนะพี่น้อง เดือนนี้ก็ได้แปลกอยู่ โอ้โหว่ามันสิหนาวจักมื้อพี่น้อง บรรยากาศก็ได้ ลมอากาศดีพี่น้อง เดือนเมษาปีนี้อากาศดีมากเลยพี่น้องบ่คือปีกายนะพี่น้อง ปีกายนะโอ้ย บ่อยากพากเลยพี่น้อง ซ้ำนี่นะบ่โอ้บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวเนาะพี่น้องเลย เสื้อกามเสื้อหยังหมดแล้วพี่น้องแดดนี่เปียงปางแล้วเนาะ พวกแมงมี่อยู่เถียงนาเนี่ยโอ้ย บ่ต้องพูดถึงพี่น้องหลายพี่น้อง ก็สิไถให้มันแล้วพี่น้องโซนโซนที่เรายังเขียวๆอยู่พี่น้อง โซนที่เขียวๆอยู่พี่น้อง แดดมันส่องเนาะพี่น้องเนาะแสงมันจ้า ก็สิไถให้มันแล้วก็ค่อยๆไถไปพี่น้องช่วงนี้ยังก็กักโตอยู่พี่น้อง กักโตได้เจ็ดมื้อพี่น้องช่วงนี้ ก็ค่อยไถลิ้นไป บ่มีเวียกนะพี่น้อง เพราะว่าน้ำอยู่ข้างหน้าเราก็แห้งดีแล้ว มันก็บ่เป็นขี้ต้มหรอกพี่น้อง ค่อยไถ ถ้าน้ำแห้งดีมันก็สิกบดีนะพี่น้องถ้าขี้ต้มหลายมันก็ มันก็เมื่อยพี่น้อง เมื่อยเรามัน สู้กับขี้ต้มมันก็ มันก็ติดนะพี่น้อง ล้อมันติดขี้ต้มนะพี่น้อง เดี๋ยวจังมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง จังสิถ่ายให้เบิ่งสวงไถไปก่อนพี่น้อง ไถจักสองสามคลองก่อนพี่น้อง ไปไปลงไปข้างหน้าพี่น้องมัน อ่าพี่น้อง นี่แหละไถนาหุดพี่น้องใส่ผ่านหัวหมูพี่น้องมันก็ นี่แหละกบ ผ่านหอ จะมีบ้องตำบ้องนูนพี่น้องนาเฮาบ่ทันได้เพียงพี่น้อง นี่ กบดีอยู่พี่น้องทางกบดีอยู่ อันนี้สิเป็นหญ้าหวายพี่น้อง <coughs> ศูนย์หญ้าหวาย <coughs> หญ้าหวายนี่ ดินก็พอดีอยู่พี่น้องบ่เหนียวปานใด พอดีไทยพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เอา พาพี่น้องมาไถนาหุดนำกันชมบรรยากาศ เมษายามหนาวพี่น้อง อากาศดีเลยมาไถนาหุดไว้พี่น้อง กที่ไถคอยไถให้มันแล้วพี่น้องคอยไถลิ้นไป สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวก็จะคอยไถนาไปก่อนพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ โอ้ยเหมือนกันพี่น้อง